สวัสดีจ้าพี่น้อง อยู่กับแม่ยายน้อยพาเลาะเด้อพี่น้องจ้าแม่ยายน้อยพาเลาะพาเลาะ มื้อนี้แม่ยายน้อยเลิกงานมาแล้วก็บ่ได้ไปเลาะทางใดเด้อพี่น้อง แม่ยายน้อยสิพาพี่น้องมาก้อยหมากหอยกินซะ ยายน้อยอยากกินข้าว อยากกินข้าวแฮงๆเลยมื้อนี้ ซื้อหอยมาจากตลาด เดี๋ยวเฮามาก้อยหมากหอยกินเนาะพี่น้องเนาะ ซื้อหอยมาจ้ะ เดี๋ยวเฮามา เฮาก็แค่เอาตามันออกเด้อพี่น้องเด้อ เอาตามันออกซะก่อน นี่ตามันนี่เอาออกเลย เอาตามันออกเลยพี่น้อง ก้อยหมากหอยใส่มะกอกเนาะ โอ้ แซ่บคักปานหยังแหละมื้อนี้พี่น้อง น้อยสิพาก้อยหอยใส่มะกอกจ้า ยายน้อยสิไปสอนอยู่หมากหอยก็ได้ แต่ว่า เดี๋ยวยายน้อยสานสวิงยังบ่แล้วอยู่ ยายน้อยกำลังฝึกสานสวิงอยู่ เฮาไปสอนหมากหอยเนาะ มื้อนี้เฮาซื้อกินซะก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เลิกงานมาก็เมื่อยแล้ว มื้อนี้เลิกงานตะวันจักหน่อยนึง มีเวลามาเฮ็ดกับข้าวกิน เดี๋ยวมื้อหน้ายายน้อยจั่งสิพาเลาะไปหาเก็บผักหวานเด้อพี่น้อง หาเก็บผักหวานมาแกงเนาะ ช่วงนี้ยังบ่มีเวลาไปหาเก็บผักหวานอยู่พี่น้อง เดี๋ยวกินก้อยบักหอยซะก่อนเนาะจ้ามื้อนี้นะ มาเด้อ ไผอยากก้อยบักหอยนำยายน้อยนะ แกะตามันออกซะก่อนเนาะ ต้มแล้วเด้นี่ ยายน้อยต้มแล้ว ต้มแล้วเฮากะเอาแต่หัวมันเด้ เอาแต่หัวมัน ตามันบ่เอา แกะออก แต่มันเป็นจั่งใดดอก เพราะว่าเวลากินแล้วตามันสิเป็นแบบยำ กลืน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 จั่งใดนี่ล่ะเนาะ เฮาก็แกะออกเลยค่ะ ตุ้ยขนาดพี่น้องเอ้ย อ้วนขนาดเลยหมากหอยแหม หอยสลีแหม อ้วนอ้วน กินผู้เดียวคือสิ ว้า กินผู้เดียวคือสิกินหมด คือสิหลายแท้ มาเด้อ ไผอยากนำยายน้อยนะ มาเด้อ มาเด้อ ยายน้อยสิก้อยหอยใส่มะกอก ก้อยหมากหอยใส่มะกอก เก็บมะกอกมาไว้หลายมื้อแล้วล่ะ เก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะจ้ะ โอ้ย อ้วนขนาดพี่น้อง ยายน้อย ยายน้อยทันได้กินข้าวอยู่ ยายน้อยไปเฮ็ดงานมื้อเช้านี้ ยายน้อยเข้างาน ยายน้อยตื่นตี 4 ยายน้อยเข้างานตี 5 เนาะ ข้าวบ่ทันได้กิน เลิกงานมาแล้วมาแวะตลาด พอดีเห็นเขาขายหอยเนาะ เขาขายหอย คือนึกอยากซะ นึกอยากก็เลยเก็บ ซื้อมาซะพี่น้อง เจ้าของสิไปหาอยู่ดอก มื้อใดว่างๆ แล้วจั่งสิไปหา ตอนนี้เรานึกอยากแล้วก็ อาหารอีสานบ้านเฮาเนาะ เฮามาอยู่ไกลอยู่ไสก็ซ่าง อยู่เมืองกรุงหรืออยู่ไสก็ซ่างเนาะพี่น้อง มันก็ เฮาเคยกินนะแหม เฮาเคยกิน เฮาก็อยากเด้เนาะพี่น้องเนาะ อยากอาหารพื้นบ้านอีสานบ้านเฮาน่ะนะ ถึงแม้นอยู่ไสก็ อาหารอีสานนี่มันแซ่บอยู่แล้ว ก็คือคนไทยเพิ่นก็กินอาหารไทยนะคะ อีสานก็กินอาหารอีสานบ้านนอกบ้านนาเฮานี่เด้อจ้า เดี๋ยวยายน้อยสิทำแกะหัวหอยก่อนเนาะพี่น้อง น้อยแกะหัวหอยแล้วกะ เดี๋ยวแกะแล้วแล้วยายน้อยจั่งสิพาไปขั่วเนาะพี่น้องเนาะ เราก็จะแกะหัวหอยก่อนนะจ๊ะ พี่น้องมา ยายน้อยสิก้อยหอยเลยเด้อบัดนี้พี่น้อง ยายน้อยสิก้อยหอยสู่พี่น้องกินเลยเด้อบัดนี้ หลังจากที่บักหอยก็ล้างแล้วเด้อพี่น้อง ล้างเสร็จแล้วนะจ๊ะ จิ้มแล้วแล้วเฮาก็ล้างแล้วแล้วเฮาก็มาก้อยเด้อบัดนี้ ก้อยลงไป ใส่น้ำปลานิดหน่อย ใส่น้ำปลาร้านิดหน่อย น้ำปลาร้าจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ใส่น้ำปลาร้าให้มันนัวครับ โอ้ ใส่น้ำปลาร้าให้มันนัวครับผม คนนะครับ ให้มันร้อนๆ เดือดๆ เด้อพี่น้อง ใส่น้ำปลาร้าจักหน่อย ชูรสลงไป ชูรสลงไป ใส่หลายแซ่บหลายนัว ใส่หลายแซ่บหลายจ้า เพิ่นว่าเขาก็คั่วไปเลย คั่วจนมันแห้งแหม หอมขนาดเลย กลิ่นแหม กลิ่นหอม มันหอมขนาดพี่น้อง คั่วให้น้ำแห้งจักหน่อย อันการที่เฮามาก็มา เขาเอิ้นก้อยหอยเนาะ บ้านยายน้อยเอิ้นก้อยหอย การที่ยายน้อยเอามาขั่วมาก้อยใส่ให้มันเดือดนี่ก็คือ ให้หอยมันสุกแล้วก็ให้น้ำปลาร้า ให้ไอ้ที่เฮาปรุงน่ะมันเข้าในตัวหอยเนาะ แซ่บแล้วพี่น้อง เพียงแต่เฮาขั่วให้มันน้ำแห้งจักหน่อยบัดนี้ โอ้ย หัวขาวอุดบูดอยู่พี่น้องเอ้ย คั่วให้น้ำแห้งจักหน่อย ก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องจ้า คั่วให้น้ำปลาร้าเข้ากับเครื่องปรุงเฮานะ ให้มันเข้ากัน ให้มันเข้าหัวหอยเนาะ การที่เฮามาคั่วจั่งซี้ ให้มันเข้ากันเด้อพี่น้อง มันก็สินัวได้บัดนี้ โอเค พอแล้ว ปิดไฟได้ พอแล้วเด้อพี่น้อง ปิดไฟได้ ปรุงเลยจ้า ใส่พริกจักหน่อย แม่ยายน้อยบ่ได้กินพริก แม่ยายน้อยบ่ใส่พริกหลายเด้อ ใส่พริกหน่อยนึง เอา พอแล้ว ส่ำนี้ พริกจักหน่อย ผักลงไป ผัก ผัก ผักลงไป ข้าวคั่ว ขาดบ่ได้คือข้าวคั่วเด้อพี่น้อง ข้าวคั่ว จึ๊บ ใส่หมดกระปุกโลดข้าวคั่ว เดี๋ยวคั่วเอาใหม่ แล้วแล้ว คนให้มันเข้ากัน โอ้ ยังอยู่ ทันได้ใส่มะกอก ยายน้อยมักมะกอก โอ้ย น้อยมักมะกอก ยายน้อยใส่หมดหน่วยเลยเด้อมะกอก น้อยมักคัก มักมะกอกคัก ใส่เลยจ้า ใส่หมดหน่วยเลยจ้า คนทมมันฮ้อนนี่ล่ะพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน ทมมันฮ้อนๆ โอ้ แซ่บ โอ้ กินแหม ป๊าด เป็นตาแซ่บคักเลย ยายน้อยใส่ผักหลายโพดบ่เนาะพี่น้อง มีแต่ผักเว้ย แต่มันก็แซ่บ เป็นตาแซ่บคักอยู่ คนให้มันเข้ากัน มะกอกกับอันนี้ ให้มันเข้ากัน มะกอกกับมะหอย แล้วมันก็จะมีโอซะอะไรพี่น้องเอ้ย แซ่บมักคักหลายนะ แล้วแล้วจ้า ไปกินบัดนี้ แล้วแล้วเด้อพี่น้อง แซ่บค่ะ กินคนเดียวหนูพอดีกินเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จจ้ะเสร็จแซ่บอร่อยนัวเลยจ้ะ พี่น้อง หน้าตามันก็ออกมาจังซี่ล่ะ ไปกินเลยจ้า มาพี่น้องแล้วแหละ มากินนำยายน้อยแล้วแล้วกินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆจ้า เป็นตาแซ่บมักคักปั้นเลยพี่น้อยจ้ำจ้ำแล้วก็ปั้นเลย ก้อยหอยเด้อมาเด้อมาเด้อก้อยหอยนำยายน้อยเด้อ แซ่บ ไม่ได้กินโดนแล้วพี่น้อง ก้อยหอยสลีฝีมือยายน้อย อร่อยมาก เอาผักครับพ่อ ผักสาระแหน่ยายน้อยปลูกเอง ปลอดสารพิษ อันนี้คนไทยเอิ้นมะเขือพวง บ้านยายน้อยเอิ้นหมากแข้ง แซ่บพี่น้อง โดนโดน โดนๆกินเทื่อนึงเนาะ แซ่บ แม่ยายน้อยบ่กินเผ็ด แม่ยายน้อยบ่ได้ใส่พริกหลาย แต่ก็แซ่บขนาด กินข้าวสมกับเมื่อยอยู่ได้เหมือน แซ่บครับ ให้เบิ่งคลิปของมันยายน้อย ยายน้อยกินผู้เดียวเนี่ย ยายน้อยหนึ่งนี่ นึ่งตอนเช้ากินฮอดตอนแลงพี่น้อง นึ่งเทื่อเดียวประหยัดแก๊ส ช่วงนี้บ่มีเวลาดังถ่านเนาะ เฮ็ดงานมาก็เมื่อยแล้ว ตอนนั้นไหนอะ แต่บ้านยายน้อยเอิ้นผักเสริม เบิ่งท่ามื้อนี้หิวข้าวคัก ยายน้อยพาเลาะพากินมาเด้อพี่น้อง บ่ได้ไปเลาะก็กินเนาะ กินข้าวเหนียวอีสานบ้านเฮาต้องใส่มือ ใส่ซ้อนมันบ่แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง ผักเสริม ยายน้อยปลูกเองงามบ่พี่น้อง บ่มีหยังแซ่บส่ำอาหารอีสานบ้านเฮาอีกแล้ว เดี๋ยวมื้อหน้าถ้ายายน้อยเลิกงานบ่ค่ำ ยายน้อยสิพาเลาะโคกไปหาเก็บผักหวานมาแกงเนาะ พอได้แกงอยู่มั้งผักหวาน กินข้าวติดมือขนาดพี่น้องเอ้ย จักแม่นมดขี้ตมมาแต่ไส บ่ได้กินโดนแล้วเด้อก้อยหอยนี่ ก้อยหอยกะสูตรแม่ยายน้อยเฮ็ดเอง บ่คือไผ บ่มีไผคือพร้อม ใส่พริกหน่อยหนึ่ง <laughs> พี่น้องจ๋า คลิปนี้ยายน้อยก็สิส่ำนี่เด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้ายายน้อยสิเลาะไปไสหรือว่ายายน้อยเลิกงานค่ำยายน้อยก็บ่ได้เลาะกะ เดี๋ยวสิมาเฮ็ดกับข้าวสู่กินเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องเด้อ มา คำสุดท้ายมันยายน้อยมีซ้อนบ่ อันนี้อ่อมขี้เหล็กบ่ได้ลงมันจักเทื่อ ก็ชิมสดจ้ะ คลิปนี้ก็ส่ำนี่แหละจ้าพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายน้อยด้วยนะคะ